ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต พบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ จากช่องนานามากับดวงนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงของชาวลัคนาและราศีตุลในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะ ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นิดๆนะจ๊ะนะคะ จริงๆแล้วเป็นคลิปดวงรายเดือนนั่นแหละ แต่มาช้าไงนะ ติดภารกิจนะทุกคนอ่าสัญญาว่าเดือนหน้ามาเต็มเดือนแน่นอนนะคะ อันนี้นะอดีตที่ผ่านมานะ ต้นต้นเดือนคุณคงรู้อยู่แล้วว่าอะไรเกิดกับชีวิตคุณนะคะ ความรักสุขภาพโชคลาภเงินทองนะ ทีนี้มาดูในช่วงระยะเวลาสั้นๆ เวลาที่เหลืออยู่ช่วงนี้นะคะ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ อ่าชาวราศีตุลลัคนาตุลนะ แม่หมอก็ได้ทำการไหว้ครูไว้แล้วเรียบร้อยนะ อาจจะเกิดกับบางท่านหรืออาจจะตรงแค่บางเรื่องและไม่ตรงกันบางเรื่องนะคะ เพราะว่านี่คือดวงโดยรวมนะ อยากดูดวงส่วนตัว แอด ไอ ดี ไลน์ สี่สามเก้าเก้า เอ็น เอ ค่ะ นะคะใบแรกของชาวราศีตุลแทนแทนนะคะอ่าได้ไพ่ใจร้อนหัวร้อนมีเรื่อง ต้องเดินทางด่วนนะคะ มีเหตุให้เดินทางด่วนไม่รู้จะไปไหนเนี่ย การขับรถขับรานะ ชาวราศีตุลอย่าขับรถเร็วนะคะอ่าอย่าขับรถเร็วมากในช่วงเวลานี้นะคะ อ่าใบที่สองนะไพ่ขยายตัวตนชาวราศีตุลนะไพ่พระนะไพ่พระนะคะเขาบอกว่าชาวราศีตุลให้ใจเย็นๆนะคะใช้ธรรมะเข้าข่ม บางคนจะเดินทางไปไหว้พระนะคะอืมนะแต่ไปซะเร็วเชียวขับรถเนี่ยช้าช้านิดนึงนะคะ ชาวราศีตุล นะตำแหน่งที่สามของชาวราศีตุลค่ะ ราชินีดาบ ระวังคุณจะมีปัญหากับผู้หญิงคนหนึ่งนะ ใครที่มีหัวหน้างานนะมีหัวหน้างานเป็นเพศหญิงนะคะหรือคุณมีปัญหาเรื่องของสัญญาจ้างอะไรต่างๆเนี่ย ใครที่ทำงานที่ยังไม่ได้บรรจุนะคะหรือว่ามีสัญญาอะไรบางอย่าง อย่าผิดสัญญานะ อย่าผิดเงื่อนไขของบริษัทเขานะคะนะคะใครมีปัญหาเรื่องของการกู้ยืมนะทำธุรกรรม การเงินอะไรต่างๆนะ ต้องดูให้ดีนะ ค่างงค่างวดส่ง ส่งเขาเป็นประจำหรือเปล่านะคะค่าค่างวดรถนะเนี่ยมันติดกับไพ่รถไง ค่างวดรถลืมส่งหรือเปล่าจ๊ะชาวราศีตุลลัคนาตุลเนาะ อ่า ไพ่ตำแหน่งคนรักคู่ครอง ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้านะ มีเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ บางคนอาจจะจบจากรักเก่านะคะ หรือคนรักคุณจะเริ่มต้นงานใหม่ก็ได้ หรือคนรักของคุณแนะนำงานใหม่ให้คุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอ่า อดีตที่ผ่านมาฐานดวงของชาวราศีตุลนะคะ เป็นคนที่ขยันขันแข็งในเรื่องของการงานนะ ขยันขันแข็งในเรื่องของการงานนะคะมีงานมีการทำนะฐานดวงคุณอ่ะเป็นคนที่ไม่ย่อท้อกับการงานหรอกนะคะถ้าไม่จำเป็นก็ไม่หยุดงานนะชาวตุลเนี่ย นะคะไพ่ในตำแหน่งอนาคตอันใกล้จ้ะนะคิงถือเหรียญนะจะได้โชค จากทะเบียนรถนะคะหรือจะมีคนเดินทางมาหานะนี่ค่ะนะอ่าหรือบางคนทำงานอาชีพแบบขับรถนะเป็นเซลแมนเป็นแก๊ปนะ อ่าที่ใช้ยวดยานพาหนะบางคนก็ใช้ยวดยานพาหนะตัวเองนะคะบางคนก็จะเป็นรถของบริษัทนะขับรถบริษัทขับรถเจ้านายนะขับรถส่งของนะคะหรือขับ ส่งอาหารนะคะประมาณนั้นเนาะ ทะเบียนรถของคุณจะให้โชคนะทะเบียนรถสีดำสีแดงหรือป้ายแดงค่ะ นะไพ่ในตำแหน่งความคิดภายในใจโอ้สิบดาบนะอยากจบจากอะไรบางสิ่งบางอย่างอะค่ะนะดูซิว่าอยากจะจบได้ไหมบางคน อยากจบจากงานเก่านะอยากจะกลับมา เอ่ออยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งหรืออยากกลับมาทำอะไรเป็นของตัวเองค่ะกิจการของตัวเองเนาะ อ่าไพ่ในตำแหน่ง บ้านที่อยู่อาศัยจ้ะได้ไพ่จัตติกนะอันนี้เป็นไพ่ประจำราศีตุลเลยนะราศีตุล คุณจะได้มาอยู่กับบ้านหรือเปล่าเนี่ย นะ <laughs> นะชาวราศีตุลมีเกณฑ์การจบจากงานเก่าๆอะค่ะนะอ่าสัญญาจ้างเลิกจ้างอะไรก็ได้นะคะตัวตำแหน่งตัวคุณเลยมาอยู่ในตำแหน่งบ้านเลยเนี่ยนะ อาจจะต้องกลับไปอยู่บ้าน สำหรับบางท่านนะอาจจะไม่ตรงกับบางคนนะคะ สิ่งที่มุ่งหวังของคุณล่ะอ่าได้ไพ่สามเหรียญบางคนบอกว่าไม่เป็นไรหรอกฉันไม่ได้โฟกัสที่งานที่นี่ฉันอยากจะไปทำต่างถิ่นต่างแดนแล้วแหละนะบางคนอยากไปทำงานเมืองนอกนะใครที่คิดจะไปประเทศที่ มีปัญหาอยู่นะระวังถูก เอ่ออะไรเนี่ยกักกันนะมันเป็นไพ่มีไพ่ของการไม่ค่อยผ่านด่านพรมแดนอะนะ นะดูดีๆนะเลือกประเทศดีๆบางประเทศเขาก็รับแบบถูกกฎหมายก็มีนะ ไม่ต้องไปแบบผีน้อยไปหลบๆซ่อนๆมัน มันไม่โอเคอะเนาะประมาณนั้นนะ หรืออาจจะอยู่ได้ไม่นาน อ่าไพ่ในตำแหน่งของอนาคตอันไกลจ้ะ นะสี่ถ้วยนะมีเกณฑ์ที่จะผิดใจกับคนรักนะคะแต่ถ้าสำหรับคนโสดยังไม่ ยังไม่เลือกใครนะมีมีคนเข้ามาแต่คุณยังไม่เลือกใครประมาณนั้นนะคะชาว อ่าราศีตุลลัคนาตุลนะ อ่าไพ่ขยายคู่ครองคนรักจ้ะ ห้าถ้วยจ้ะบางคนก็แบบยังเศร้ากับคนเก่าอยู่เลยอ่ะบางคนยังคิดเรื่องเก่ายังเศร้าเรื่องเดิมอยู่เลยหรือไม่ใช่หรอกบางคนก็ซึมเศร้าจากปัญหาชีวิตปัญหาเรื่องงานนะ อ่าปัญหาการงานอะไรอย่างเงี้ยนะ ใบสุดท้ายล่ะไพ่ขยายการงานการเงิน อ่าเจ็ดเหรียญรอคอยเรื่องของการเงินนะคะอ่าชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะเรื่องการเงินที่ดีที่สุดของคุณนะคะ ในเดือนนี้ก็คือจะมีโชคจากทะเบียนรถนะ จำคำแม่หมอไว้ให้ดีนะทะเบียนรถของคุณน่ะนะให้โชค นะส่วนเรื่องงานบางคนยังรองานนะบางคนรองานหรือไปสมัครใหม่ไว้รอเรียกตัวนะคะอ่าบางคนจบจากงานเก่าถูกเลิกจ้างบ้างอะไรบ้างนะคะถูกเลิกจ้างบ้างหรือถูกคัดออกบ้างนะอ่าตอนนี้พนักงานโดยเฉพาะโรงงานนะ เออบางบริษัทอะทำงานมาหลายปีไม่บรรจุพนักงานนะคะเพราะว่า เวลามีปัญหาเนี่ยบริษัทก็มีปัญหาคนที่เป็น subcontract เนี่ยจะไปก่อนเลยนะคะอ่าเพราะฉะนั้นใครที่ทำงานเป็น subcontract อยู่พยายามอย่าหยุดอย่าขาดอย่าลามาสายนะคะบ่อยๆเกินกำหนด เพราะว่าอันนี้จะไปเป็นข้ออ้างในการที่เขาจะไม่บรรจุคุณนะคะ อ่า ชาวตุลนะคะแนะนำให้ใครที่ยังทำงานอยู่นะแนะนำให้หางานเสริมนะหรืองานสำรองไว้ก่อนนะคะ เมื่อถึงเวลาที่คุณจะต้องออกงานนะคุณจะได้รู้ลู่ทางว่าคุณควรจะทำอะไรบางคนอาจจะมาทำอะไรกิ๊กกิ๊ก เล็กๆน้อยๆเป็นส่วนตัวนะ เป็นงานส่วนตัวหรืองานเสริมนะคะเอองานตรงนี้อาจจะสร้างอนาคตของคุณได้ในอนาคตนะคะเออบางคนบอกว่าทำงานมาหลายอย่างแต่ไม่ยุ่งสักไม่รุ่งสักอย่างหนึ่งแต่อย่างน้อยมันก็ช่วยให้คุณมีรายได้เข้ามาเนาะหลายช่องทางนะบางคนอาจจะค้าขาย ของช่วงในวันหยุดนะคะหรือหรือช่วงเลิกงานตอนเย็นนะอ่าขายออนไลน์ก็ได้นะคะขายอะไรก็ได้เนี่ยเนี่ยมันเป็นไพ่ของการติดต่อเจรเจรจาลูกค้านะคิดใหม่ทำใหม่ นะคิดใหม่ทำใหม่แล้วก็ลองดูซิว่า ตอนนี้ตลาดต้องการอะไรนะลูกค้าต้องการอะไรนะและเราต้องการอะไรเนี่ยแหละอันดับแรกเลยเราต้องการอะไรหนึ่งเราต้องการเงินจ้า <laughs> เราต้องการอาชีพเสริมอาชีพสำรองนะเออเพื่อจะได้ไม่เจ็บตัวมากชาวตุลนะในเดือน ปลายปลายเดือนตุลาเนี่ยตั้งแต่ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ดเนี่ยชาวตุลบางท่านนะคะมีเกณฑ์ที่จะออกจากงานนะคะอ่าบางคนลาออกเองบางคนถูกบีบให้ออกบางคนก็ ไม่ผ่าน ไม่ผ่านอะไรเขาเรียกไม่ผ่านอะไรไม่ผ่านสัญญาจ้างนะคะเขาจะใช้ข้ออ้างว่าคุณหยุดงานขาดงานเกินอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้เนาะอ่าสำหรับชาวตุลที่เป็นเจ้าของกิจการก็ลูกค้าก็จะมีเข้ามาบ้างนะจะลุ่มลุ่มดอนดอนช่วงนี้นะคะอ่ามันจะผ่านช่วงนี้ไปแค่ไม่กี่วันเองนะคะประมาณเนี่ยยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ดนะคะแต่แม่หมออาจจะลงคลิปช้ากว่านั้นอีก <laughs> นะจะพยายามนะคะทุกคนนะคะอ่าสุขภาพของชาวตุลระวังระวังจะได้ไปหาหมอนะคะ ระวังจะได้ไปหาหมอบางท่านอาจจะต้องมีเกณฑ์ถึงการผ่าตัดการขับรถขับราระวังด้วยนะจ๊ะนะคะแล้วก็นะเอ่อเลขที่บ้านเลขที่บ้านก็ เด่นอยู่เหมือนกันนะคะชาววัน เอ่อชาวราศีตุลลัคนาตุลนะแต่ทะเบียนรถเด่นกว่านะคะ อ่าเลขหน้าไพ่ของคุณคือ ตองหนึ่งอ่ะ หนึ่งสามตัวนะจ๊ะแล้วก็หนึ่งเจ็ด แล้วก็เจ็ดห้านะเจ็ดห้ามาสองครั้งเลยทุกคนนะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม นะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามนะคะเจ็ดห้า ศูนย์ห้า นะคะ อ่า และก็ สี่สามค่ะ โอเคขอบคุณชาวลัคนาและราศีตุลนะไพ่ธาตุลมขึ้นเยอะนะระวังสุขภาพเกี่ยวกับระบบทางลมด้วยนะลมเลือดเลือดจะไปลมจะมานะคะเออประมาณนั้นนะชาวตุลนะขอบคุณชาวราศีตุลและทุกราศีที่มาฟังเผื่อชาวราศีตุลนะคะอ่าขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ แอด ไอ ดี ไลน์มานะคะ สี่สามเก้าเก้า เอ็น เอ ค่ะสวัสดีค่ะ